EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า สิบ นิสัยเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณใน สิบ วัน สวัสดีครับ มาพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่จะช่วยให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ นั่นก็คือนิสัยเล็กๆนะครับ เชื่อไหมครับว่าสิ่งเล็กๆนั้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้มากมายแล้วนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นกับหลายคนมากเลย อย่าง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบเก้า แล้ว ย้อนมองกลับไปเนี่ยมันผ่านอะไรมาหลายอย่างมากๆนะครับ แล้วก็มีทีมงานมีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ฟังกันมาจนถึง อี พี ที่ เก้าสิบเก้า นี้นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ที่พี่เอกอยากจะมาเชิญชวนว่า สิบ วันต่อจากนี้เนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้มากมายเลยนะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะ รับรองว่าอาจจะได้ผลมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ จะมีอะไรบ้างก็ไปฟังกันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนจะไปฟังเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่และทีมงาน Engnow นะครับ ทุกคนสามารถกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่และทีมงาน Engnow ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่กดให้แล้วเรามาเริ่มต้นที่ข้อแรกนะครับ Learn to say no more เรียนรู้ที่จะพูดไม่ให้มากขึ้นนะครับผม ให้ลองนึกถึงลำดับความสำคัญของงานที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ และพยายามปฏิเสธสิ่งอื่นๆเนี่ยที่ไม่สำคัญสำหรับเราออกไปนะครับ เช่น ปฏิเสธที่จะรับสายในขณะที่กำลังคุยกับลูกค้าอยู่นะครับ หรือว่าปฏิเสธคำขอให้ช่วยเหลืองานจากเพื่อนของเราบ้างนะครับ และปฏิเสธบ้างหากลูกค้าเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆให้นะครับผมเชื่อไหมครับว่าแค่สักครั้งหนึ่งเนี่ยที่เราพูดว่าไม่นะครับ ด้วยแบบสุภาพนะ แล้วก็แบบมีท่าทีที่ดีนะครับ ให้กับสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นเนี่ยเราก็จะพูดว่าได้ทันทีแค่กับสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ สิ่งนี้เป็นการฝึกนะครับ อาจจะแยกยากนะว่าสิ่งไหนที่แบบสำคัญมากสำคัญน้อย แต่สิ่งที่ช่วยแยกเลยนะครับ ก็คือเวลานะครับ ถ้าวันนี้เป็น deadline แล้ว แล้วมันสำคัญมากๆ ไม่สามารถให้คนอื่นทำแทนนะครับ สิ่งนั้นก็ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ต้องทำให้เสร็จในทันทีนะครับผม มาต่อกันที่ข้อที่สองนะครับ Journal every day เขียนเรื่องราวของเราทุกๆวันนะครับผม แม้ว่าเรานั้นจะไม่ใช่นักเขียนนะ แต่การเขียนบันทึกเรื่องราวของเราในทุกวันเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรหรอ เพราะว่าถ้าเรานั้นได้ไอเดียใหม่ๆนะครับ เกิดขึ้นระหว่างวันนั้น เราก็จะได้จดบันทึกรายละเอียดของไอเดียเรื่องนั้นๆไว้นะครับ มันจะช่วยให้เรานั้นกลับมาดูแล้วก็นำไปใช้ได้โดยที่ไม่ต้องพยายามนึกเอาเองเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าแค่สักครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ย แค่เราเปลี่ยนนิสัยให้เขียนเรื่องราวในแต่ละวันนะครับ เราก็อาจจะกลายเป็นคนที่คิดและมองหาไอเดียใหม่ๆให้กับทุกสิ่งรอบตัวเรา และเจอมันได้อย่างง่ายๆมากขึ้นนะครับ มันอาจจะช่วยให้เรานั้นมองเห็นสิ่งใหม่ๆได้อีกด้วยนะครับผม และยิ่งกว่านั้นเนี่ยคือไอเดียที่เราเขียนออกมาในทุกๆวันนะครับ มันจะช่วยลดความเครียดได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเก็บไว้ในกระดาษดีกว่าเก็บไว้ในความทรงจำอย่างเดียวนะครับ บางทีนั้นก็แน่นมากๆเลยนะครับผม มาถึงข้อที่สามนะครับ Sit in silence ปล่อยใจไปกับความเงียบคนปกติเนี่ยมีการคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกพันสองร้อย ความคิดต่อวันนะครับ คิดเป็น สอง ร้อยห้าสิบแปด ความคิดต่อชั่วโมงนะครับ เรียกได้ว่าเยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงควรที่จะหยุดคิดเรื่องอะไรต่างๆบ้างนะครับ ลองทำใจให้สงบ นั่งเงียบๆดูสัก ห้า นาทีถึง สิบ นาทีต่อวันนะครับ ก็จะเป็นเหมือนการนั่งหยุดพักผ่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือหาที่เงียบๆนะครับ หรือว่าหลับตาแล้วก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากมันจะมีเรื่องที่ผุดเข้ามาในหัวนะครับ ก็ปล่อยมันไปนะครับ ไม่ต้องพยายามไปฝืนความคิดหรือว่าคิดต่อนะครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นแบบความคิดที่ผ่านเข้ามานะครับ แล้วการที่เรานั้นได้หยุดพยายามคิดเรื่องต่างๆเองนั้นนะครับ มันจะช่วยให้เรานั้นมีจิตใจที่สงบมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นด้วยนะครับ มาถึงข้อที่สี่นะครับ Don't react respond หยุดโต้ตอบแต่จงตอบรับ คนส่วนใหญ่นะครับมักจะโต้ตอบกับสิ่งใดๆที่รู้สึกว่ามันยากสำหรับเรานะ แต่แทนที่จะโต้ตอบนะครับ หรือว่า react อยากให้เปลี่ยนเป็นตอบรับนะครับ respond ต้องบอกนะครับว่าตอบรับเนี่ยไม่ได้แปลว่ายอมนะ ลองมาฟังกันก่อน ดูว่าเมื่อไหร่นั้นที่มีบางสิ่งหรือว่าบางเหตุการณ์ที่รู้สึกว่ามันยากเหลือเกินสำหรับเรานะครับ อย่าไปโต้ตอบทันทีนะ ให้เรานั้นลองถอยออกมาก้าวหนึ่งนะครับ การถอยออกมาก้าวหนึ่งเนี่ยแท้จริงแล้วนะครับ มันเหมือนกับการคิดทบทวนสักหน่อยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นี้บ้างนะครับ แล้วค่อยตอบรับกลับไปนะครับผม โอเค ลองนึกถึงเหตุการณ์ตามแบบนี้นะครับ วันนี้ถ้ามีเพื่อนร่วมงานนั้นตะโกนด่าใส่หน้าเรานะครับ ถ้าเรานั้นเลือกที่จะตอบโต้กลับทันทีนะครับ เราก็จะต้องด่ากลับใช่ไหมครับ คำถามคือใครจะได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ กลับกันนะ ถ้าเรานั้นยังไม่ตอบโต้กลับทันที แต่เรานั้นถอยออกมานะครับ ก็คือหยุดฟังก่อน แล้วก็ทบทวนดูก่อนนะครับว่าเรากับเพื่อนร่วมงานเนี่ยครับ จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ไม่ได้กว่าเลยครับ ถ้าเรานั้นไม่ตอบโต้ เมื่อคิดได้แบบนี้นะครับ เราก็เลือกที่จะเงียบหรือว่าไม่ตอบโต้กลับในขณะที่เขามีอารมณ์อยู่นะครับ หรือว่าเรานั้นอาจจะเลี่ยงออกมานะครับ น่าจะดีต่อความสัมพันธ์มากกว่าไหมนะครับผม เพราะว่าสุดท้ายสิ่งเหล่านี้นั้นสร้างความเสียหายได้มากกว่าแน่นอนนะครับ ถ้ามีการโต้กันไปก็โต้กันมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการคิดไตร่ตรองเนี่ยอาจจะทำให้เขานั้นได้คิดทบทวนไปด้วยเช่นกันนะครับผมเอาเป็นว่าจังหวะดีๆ แล้วค่อยเข้าไปเคลียร์นะครับ หรือว่าเข้าไปฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรกันแน่นะครับ ให้เขาสงบแล้วก็ระบายมาก่อนนะครับผม แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้ใช้กับทุกเหตุการณ์หรือว่าทุกคนได้นะครับ ก็ลองฝึกกันดูนะครับ แล้วก็ลองนำไปใช้นะ ข้อที่ห้านะครับ take action fast ถ้ามีเหตุการณ์ประมาณว่าต้องตอบอีเมลนี้ไหมนะ หรือว่ามีไอเดียผุดขึ้นมาเฉยเลยนะครับ ทำยังไงดี ทำยังไงดีนะครับ หรือว่าบางทีอาบน้ำอยู่นะครับ ก็ดันคิดวิธีแก้ปัญหาในตัวงานขึ้นมาได้ซะงั้นนะครับ ถ้าใครที่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ คิดหรือว่ามันผุดขึ้นมาในตัวเองแบบนี้บ่อยๆนะครับ ถ้าเรากำลังสงสัยว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ให้ตอบเลยทันทีที่คิดได้นะครับ หรือว่าถ้ามีไอเดียหรือว่าวิธีเมื่อไหร่นะครับ ให้เรานั้นรีบหาอะไรที่จดบันทึกไว้นะครับ เท่านี้ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็ไม่ต้องลืมนะครับ ไม่ต้องมาเสียดายภายหลังนะครับผม ข้อที่หกนะครับ read a lot อ่านให้มากนะครับ อีกสิ่งหนึ่งในการเปลี่ยนนิสัยเล็กๆของเรานะ คือการอ่านให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ แม้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีเวลาที่สามารถจัดได้แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ให้เรานั้นอ่านอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้พัฒนาความคิดไอเดียหรือว่าสิ่งที่เรานั้นต้องการที่จะได้จากการอ่านกลับไปนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าฉันอ่านเรื่องนี้มากเกินไปแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเบื่อนะครับ ลองปรับมาฟัง Audio Book หรือว่า Podcast นะครับก็ได้นะครับผม เลือกอย่างเช่น TEDx นะครับหรือว่า TED Talk นะครับใน YouTube เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะ มีหัวข้อแล้วก็ทำให้เรานั้นได้ความหลากหลายในเรื่องราวนะครับ และสุดท้ายนะครับเราจะได้นิสัยใหม่เป็นกิจวัตรประจำวันในการฟังหรือว่าพัฒนาความคิด พัฒนาการที่เรานั้นจะเติบโตไปได้ไกลมากเลยนะครับ ข้อที่ เจ็ด นะครับ observe your patterns ลองสังเกตรูปแบบการใช้ชีวิตของตัวเราเองดูนะครับ แทนที่จะเผลอลงโทษตัวเองอย่างเดียวนะครับ ด้วยการผลัดวันประกันพรุ่งเนี่ย อืม คิดว่าไม่เป็นไร เอาสิ่งเหล่านี้ไปทำวันหน้าแล้วกันแบบนี้นะครับ เพียงเพราะว่าแค่อารมณ์ที่เปลี่ยนแปรผันนะครับทำให้เรานั้นมีอะไรเข้ามาแทรก plan ของเราได้มากขึ้นเลยนะครับ ให้วันนี้เราลองคิดดูนะครับว่าสิ่งแรกที่เรานั้นตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำมันคืออะไรนะครับ แล้วให้เรานั้นไปโฟกัสกับตรงนั้นก่อนนะครับสำรวจตัวเองดูบ่อยๆนะว่าคิดหรือว่าต้องการจะทำอะไรในชีวิตบ้าง เช่น เอาตั้งแต่ตื่นนอนนะครับ ไปจนถึงเข้านอนเลยนะ แล้วลองสังเกตว่ามีอะไรที่ทำให้เรานั้นรู้สึกไม่ดี รู้สึกโกรธบ้างไหมนะครับ หรือว่ามีอะไรที่ทำให้เรานั้นมีความสุขบ้างหรือเปล่านะครับ พยายามคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวเองนะ เพราะว่าเมื่อไหร่นั้นที่เรารู้จักตัวเองมากพอเนี่ย เราก็จะทำสิ่งนั้นๆได้ตาม plan ที่ตั้งใจเอาไว้ จะไม่เกิดการถูกแทรก plan นะครับ ไม่เกิดการเปลี่ยนใจ แล้วก็ไม่เกิดการผลัด plan นั้นๆออกไปอีกแน่นอนนะครับผม ข้อที่ แปด นะครับ stop complaining and start doing เลิกบ่นแล้วลงมือทำสักทีนะครับผม หลายๆ คนนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำมากเลยใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่ทำสักทีนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างนั้นมันต้องใช้เงินเยอะ ไม่เป็นไรนะครับ ลองปรับมาแบบนี้ดูนะครับ ในเมื่อเรานั้นมีอินเทอร์เน็ต มีคอมพิวเตอร์ มีโน้ตบุ๊ก หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งที่อยู่ในมือเรานะครับ ให้เรานั้นลองหาแหล่งฟรีๆในอินเทอร์เน็ตดู สมมุติว่าวันนี้เราอยากจะทำอาชีพเสริม ทำงานอดิเรกนะครับ หารายได้ช่วยที่บ้านนะครับ หรือว่ามีค่าขนมเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่ว่ายังไม่อยากเสียเงินไปสมัครคอร์สเรียนแพงๆนะครับ แล้วลองเลือกหากลุ่ม หรือว่าสังคมที่มีคนที่มีความรู้เนี่ยมาแบ่งปันแนวคิดกันก็ได้นะครับ ลองเข้าไปพูดคุยกับเขา แล้วก็เราก็จะได้ทั้งแนวคิดสังคม connection ต่างๆนะครับ รวมไปถึงว่าเราจะได้มีแนวทางในการต่อยอดสิ่งที่เป็นงานอดิเรก หรือว่าเป็นธุรกิจของเราก็ได้นะครับผม สิ่งเหล่านี้นั้นต้องลงมือทำแบบเดียวนะครับผม ไม่สามารถที่จะคิดแบบเดียวแล้วไม่ทำแล้วให้มันเกิดอะไรได้นะครับ มาถึงข้อที่ เก้า นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของสุขภาพมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ drink lots of water ดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับ การดื่มน้ำให้เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาแค่ แปด แก้วต่อวันนะครับ ความเป็นจริงนั้นให้พยายามดื่มน้ำให้ได้มากที่สุด ตามน้ำหนักตัวของเรานะครับ เพราะประโยชน์ของการดื่มน้ำเนี่ยมีมากมายเลยนะครับ นอกจากจะช่วยเหลือในส่วนของระบบการย่อยอาหารแล้วเนี่ย การทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับ ช่วยขับเกลือและสารต่างๆที่มีปริมาณในร่างกายมากเกินไปนะครับ ผ่านทางการปัสสาวะนะครับ และมีอีกมากมายเลยที่วันนี้พี่เอกคงจะพูดไม่หมดนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับคือร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำเป็นแรงขับเคลื่อนหลักเลยนะครับ ดื่มให้พอนะครับ อย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ลิตรขึ้นไปก็ยังดีนะครับ และก็มาถึงข้อที่สิบนะครับ Begin each day with what can I change today to make my life better ต้องเริ่มต้นจากการเลิกคิดว่าจะผ่านวันนี้ไปยังไงดี แต่ให้เริ่มคิดว่าจะทำวันนี้ให้ดีได้ยังไงนะครับ ลองนึกดูนะครับว่าจะมีอะไรที่ทำให้เรานั้นทำวันนี้ออกมาแบบที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เช่นหลายคนนะครับ เริ่มต้นจากการพับผ้าห่มนะครับ หรือว่าการนำขยะต่างๆในห้องเนี่ยไปทิ้งนะครับ หรือว่าจะเป็นการไม่กองของเอาไว้นะครับ เก็บเสื้อผ้าใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนะครับผม การปรับจากเรื่องที่เล็กน้อยนะครับ มันจะง่ายต่อการนำไปพัฒนาในสิ่งที่ดีในสิ่งที่มันใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ การไปหาเวลาที่จะพัฒนาอะไรบางอย่างเนี่ย กับการที่เรานั้นเลือกที่จะใช้เวลาในอะไรบางอย่างที่ดูเล็กน้อยเนี่ยครับ สิ่งที่มันต่างเลยนะครับ ก็คือความสม่ำเสมอนะครับ เราทุกคนก็คงอยากจะมีห้องที่มีระเบียบเรียบร้อยในทุกๆวันแล้วก็ดูสะอาดใช่ไหมล่ะครับ พี่เอกเชื่อนะครับว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าพวกเราชาว Engnow จะทำไปด้วยกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ สิบ ข้อในวันนี้นะครับ เชื่อว่าจะสามารถสะท้อนอะไรบางอย่างสำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงนิสัยอะไรบางอย่างนะครับ อย่าดูถูกความเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า หนึ่ง บาทเนี่ย สิบ วันก็ สิบ บาทแล้วนะครับ แน่นอนว่ามันไม่ได้สำคัญที่ตัวเลข แต่มันสำคัญที่ความตั้งใจและการลงมือทำนะครับผม พี่เอกและทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลยที่วันนี้ฟังกันมาจนจบ episode นี้นะครับ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษนะ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ see you soon.